มีท้อใจบ้างไหมคะว่าทำไมแม่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ต้องมานั่งแบกผู้คนมากมายขนาดนี้
ความท้อใจกับความเป็นตาสั่งของแม่กับมี่ไหมคะ
ค่ะ
คือแบบเราเองก็อยู่ในตัวเนี่ยกูแพ้ไม่ได้นะ
อืม
ท้อได้นะแพ้ไม่ได้นะแพ้ข้ามค้นสบประมาทนี่เป็นจริงนะ
ค่ะ
เธอเก่งนะยายนกเธอเก่งนะเธอต้องไปต่อให้ได้ แล้วก็มีร้องไห้ อยู่ในโหมดที่โอ้ไม่แปลกใจเลยอะในช่วงโควิดที่มีคนฆ่าตัวตายอะ
แปลว่าแม่นกมีวูบที่คิด
มีโหมดนั้นใช่ใช่
เหรอ
ค่ะ มีวูบนั้นเพราะ ข่าวก็มากกับ คนล้มละลาย
ค่ะ
คนฆ่าตัวตายอะไรต่างๆเราเองก็อยู่ในโหมดนั้นค่ะพี่อัน คิดไม่ออกเลยแล้วคือเราไม่สามารถไปเอ่ยปากกับใครได้ว่าฉันเดือดร้อน ช่วยฉันหน่อย
อืม
เพราะทุกคนเดือดร้อนกันหมด
ค่ะ
แล้วยังมีคนโทรหาแม่ด้วยว่า แม่ช่วยผมหน่อยแม่แล้ว ยังมีโหมดที่ว่าเราไม่ได้ช่วยเขาอะคือเราไม่มี
ค่ะ
ต่อมาเขาฆ่าตัวตายอะ
อืม
โอ้โฮ
สำนึกผิดมาก
อืม
ค่ะ
แต่เราก็ไม่มี
อืมอืม
ค่ะในชั่วโมงนั้นนาทีนั้น พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราบอกตัวเองว่า เฮาขาดเจ้าของบ่ได้เด้เฮาตายบ่ได้เฮาทำลายเจ้าของบ่ได้เฮาต้องพาให้ได้ ลูกๆในครอบครัวของเฮาอะรอถ่ากินอยู่ ผู้หญิงคนนี้คือเราเก่งนะ ก็ปลอบใจตัวเองค่ะพี่อ้อย
เราต้องชื่นชมตัวเองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเหมือนกันนะคะแม่
ก็เก่งจริงๆอ่ะ
ใช่ว่าเก่งจริงเราก็ต้องบอกว่าเราเก่ง
ก็ดูคนได้ 500คนทำวงมาขนาดนี้แล้วในที่สุดนะฮะมันก็ไม่มีอะไรอยู่กับเรานานรวมถึงเรื่องร้ายๆด้วยเช่นกันโควิดมันก็ผ่านไปครับและเราก็เริ่มกลับมา
ค่ะค่ะ ค่ะ
มีงานอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่มรสุมชีวิตยังไม่หยุด พอเริ่มมีงานปรากฏว่า เราก็ต้องสูญเสียพ่อหลอด
ค่ะ เรา
มันต่อๆกันเลยใช่ไหมฮะ
มันต่อๆกันเลยค่ะ สูญเสียพ่อหลอดแล้วก็ไฟไหม้
ต่อกันเลยเหรอ
ต่อกันเลยค่ะ ไฟไหม้สตูใหญ่สตูไลฟ์สดก่อนพ่อหลอดจะท่านจะจากเราไป
อ๋อ
เราท่านก็ถามอีก อ้าวยังสิเฮ็ดวงต่ออยู่บ่
เออ
เฮ็ด แบบเชิดใส่ เฮ็ด อ่ะ คันยังสิดื้อเฮ็ดวงเด้อท่านก็ทั้งประมวลนะท่านไม่สบายแล้วท่านก็คิด ผมจะไม่ให้อะไรคุณเลย ของผมที่ผมสร้างไว้คุณต้องสร้างเอาใหม่ นี่ยังไม่ได้เข้าใจหรอกค่ะพี่อันว่าท่านพูดหมายถึงอะไร
นั่นติกำลังถามว่าเขาหมายถึงอะไรฮะ
ก็ต่อมาท่านตายจากแล้วไฟไหม้ไง เอาไปหมดเลยไงของทุกอย่าง
แม่ก็เลยคิดคล้ายๆกับว่าแบบเหมือนท่านแบบท่านเอาไปด้วย
อ๋อคุณพ่อเอาไปหมดเลยไม่ให้อะไรเลยต้องสร้างเอาใหม่คุณต้องสร้างเอาใหม่นะถ้าคุณดื้อยังจะทำวงอยู
ตอน่นั้นคิดว่าน่าจะเป็นการขู่ด้วยแหละคุณแม่เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดพูดแบบนี้คุณแม่จะได้กลัวและจะได้ยุบวงสักทีเพราะ
แต่ยังไม่กลัวเลย
พ่อหลอดคงห่วงมากอ่ะ
สู้จริงผู้หญิงคนนี้สู้จริง
ใช
พ่อหล่อดห่วงมากจริง
ซึ่งแปลว่าไฟที่มันไหม้ไปมันไม่ใหญ่มากหรอ
ไม่ใหญ่ใช้คำว่าสมบัติของท่าน เครื่องเสียงชุดโชว์อะไรต่างๆเป็น
ชุดโชว์ทั้งหมดเลยเหรอ
ค่ะเป็นสมบัติใช้คำว่าสมบัติซะสมบัติสะสมมรดกสะสมค่ะพี่อัน ค่ะและสิ่งที่เหลือคือ